ตัวผมเนี่ยได้มีการทยอย short Bitcoin นะครับ ตอนที่มันขึ้นไปจนถึง 110,000 ผมก็ทยอยเข้าไปทีละด่านทีละด่านถูกไหมแน่นอนว่าทุกครั้งที่เข้าเนี่ยมันเป็นเข้าตามแนวต้านเนาะ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยพอ Bitcoin ตกมาที่ 13,500 เนี่ยนะครับ ตัวผมจะมีกำไรอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 เหรียญนะ ซึ่งมันก็ยังไม่ได้เป็นตามเป้าที่วางไว้นะครับ แล้วในเมื่อมันยังไม่ถึงเป้าเนาะ แล้วผมมาทำคลิปบอกทำไมนะครับ คือในความเป็นจริงเนี่ยผมก็อยากมาอัปเดตบิตคอยน์บ้างนะครับ แต่ว่ามีอีกสัญญาณหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนดูนะ เพราะมันเป็นสัญญาณที่ขัดกันนะครับ คือใน time frame ระยะยาวเนี่ยมันบอกมาก็จริงนะว่าบิตคอยน์จะตกเนาะ แต่มีอีกหนึ่งสัญญาณนะที่บอกว่าบิตคอยน์ยังไม่ได้ตกนะ และอาจจะมีการ ปั๊มขึ้นไปแรงๆ อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเป็น top ของ Bitcoin นะครับ ก็ลองมาดูนะว่าสัญญาณนั้นคืออะไรนะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนตอนนี้นะครับ เป็นกราฟของ Bitcoin ใน time frame 6 เดือนแน่นอนว่าแต่ละแท่งเนี่ยจะมีความยาวระยะเวลาเนี่ยกว่าจะปิดแท่งนะครับ ก็คือใช้เวลา 6 เดือนเนาะ เหตุผลที่ผมมองว่า Bitcoin เนี่ยใกล้จะถึงขาลงแล้วเนี่ยมันเป็นเพราะว่าแท่งเนี่ยใกล้จะปิดแท่งนะครับ ทุกครั้งที่มีการเกิดเป็น bullish engulfing หรือก็คือแท่งสีเขียวกลืนกินแท่งสีแดงเกิดขึ้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นไปประมาณ 4 แท่งอะนะ แล้วแท่งที่ 5 เนี่ยจะเป็นแท่งที่บอกว่า Bitcoin เข้าสู่ตลาด bearish เริ่มต้นแล้วนะครับ ปี 2015 เกิด bullish engulfing นะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยกลืนกินแท่งสีแดงหรือว่าสูงกว่าแท่งสีแดงในแท่งต่อมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนับดูนะ 1 2 3 4 เป็น bullish ขึ้นไปถูกไหมเป็นขาขึ้น แท่งที่ 5 เป็นแดงเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นตลาด bearish ลองมาดูรอบนี้นะ เกิด bullish engulfing กลับลงมาทำ double bottom แล้วก็เกิดเป็นแท่งที่ 1 2 3 4 นะครับ แท่งที่ 5 แดงแป๊ดเลยเนาะ ปัจจุบันเนี่ยเกิด bullish engulfing แท่งที่ 1 2 3 4 นะครับ และต้องบอกว่า เดือนหน้านะครับ มันจะปิดแท่งแล้วนะ ถ้าปิดแท่งเนี้ยมันจะเป็นการบอกเลยนะว่าแท่งที่ 4 เนี่ยเป็นการทำ high สูงสุดเหมือนกันนะครับ และแท่งที่ 5 เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นแดงเหมือนรอบที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เช่นรอบปี 2018 นะครับ เป็นการเข้าสู่ตลาด bearish ไปปีกว่าๆ แน่นอนว่าผมจะให้ดูอีกหนึ่งสัญญาณแล้วกันที่มันค่อนข้างจะขัดกับสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการนับ Bitcoin ทุกเดือน June นะครับ หรือว่าเดือนมิถุนายนนั่นเอง ลองดูนะครับ ผมลองนับปี 2015 นะ พอ Bitcoin เนี่ยจะกลับตัวเป็น bullish นะครับ มันจะผ่านเดือนมิถุนายนเนี่ยมาทั้งหมด 3 รอบนะครับ ลองดูนะ ตอนเป็น bullish นะครับ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรอบที่ 4 เนี่ยมันค่อยเข้าสู่ตลาด bearish นะครับ เวลามันจะเข้าสู่ตลาด bearish เนี่ย มันจะต้องต่ำกว่าเส้นแนวรับสำคัญของ Bitcoin คือราคาแถวๆนี้เห็นปะ ต่ำลงมา ต่ำลงมากว่า แล้วปิดแท่งอันเนี้ยแปลว่ามีโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาด bearish แล้วนะครับ แล้วลองมาดูนะครับในปี 2019 นะ พอเข้าสู่ตลาด bearish ไปสักพักปุ๊บ พอจะกลับตัวเป็นขาขึ้นปุ๊บ เดือนมิถุนายนผ่านไป 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยรอบที่ 4 ถึงค่อยกลายเป็นตลาด bearish เนาะ ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็นเนาะว่าเดือนมิถุนายนของมันเนี่ยเป็นเดือนที่ปิดแท่งแล้วต่ำกว่าเส้นแนวรับสำคัญคือแถวๆนี้เห็นไหมต่ำกว่าเนาะ แล้วลองมาดูนะปัจจุบันนะ ผ่านเดือนมิถุนายนมา 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบแล้ว อ้าว แต่ยังไม่ได้ถึงรอบ 4 เลยถูกไหมแปลว่าถ้าเกิดว่าเรามาดูดีๆเนี่ยในรอบที่3เนี่ยของแต่ละรอบเนี่ย1รอบ 2 รอบ 3 รอบ มักจะกลายเป็นจุดการย่อหนัก แล้วก็ปั๊มขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อทำ all time high นะครับ แล้วเรามาดูนะ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ พอรอบ 3ปุ๊บ หลังจากรอบ 3 เนี่ยมักจะเป็นการวิ่งขึ้นไปก่อนอีกรอบหนึ่งแล้วค่อยตกมาเป็น bearish นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอ้างอิงจากที่ผมพูดไปทั้งหมดตรงนี้นะ ก็มีโอกาสเหมือนกันที่เดือนนี้เนี่ยจะยังไม่ได้เข้าสู่ตลาด bearish นะครับ แต่เป็นการย่อเพื่อขึ้นไปอีก 5-6 เดือนแล้วค่อยเริ่มตกเป็นตลาด bearish นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าทั้งหมดที่ผมพูดไปเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การอ้างอิงจากการนับเวลาเท่านั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะดูอย่างอื่นประกอบ อย่างเช่น stochastic RSI ของ Bitcoin นะครับ ก็แน่นอนว่ามันกำลังจะลงมาต่ำกว่าเส้นประข้างบนแล้วใน time frame week นะครับ ถ้าเกิดว่าลงมาต่ำกว่าเส้นประข้างบนให้เพื่อนจำไว้เลยว่าโอเค Bitcoin จะเริ่มมีปัญหาแล้ว คุณตีไว้เลยว่ามีโอกาสที่ Bitcoin จะตก ไม่ว่าจะตกเบาหรือตกหนักนะ แต่มีโอกาสที่จะตกมากกว่าขึ้นแล้วในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ถามว่าในตอนนี้เนี่ยผม short อยู่ทำไมผมถึงมาพูดเรื่องนี้เนาะ แน่นอนว่าผมก็อยากจะนำเสนอในอีกแง่มุมหนึ่งด้วยนะว่า ต่อให้ผมจะเล่น short อยู่เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสนะที่ผมจะผิดทางในอนาคตได้นะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยมีการดีดกลับขึ้นไปเกิน 125,000 เนี่ย อันนั้นอาจจะเป็นจุดที่ผมยอมแพ้นะครับ แต่แน่นอนว่าผมก็กำลังชั่งใจอยู่นะว่า เอ้ย ในช่วงนี้เนี่ยจะเอายังไงดีนะครับ คือถ้าเกิดว่า Bitcoin ปิดแท่งแล้วต่ำกว่า 104,000 เนี่ย ก็มีโอกาสที่ Bitcoin จะร่วงหนักได้เหมือนกันนะ ก็อยากให้เพื่อนลองตัดสินใจแล้วชั่งใจดูนะ เพราะว่าใน time frame week เนี่ย Bitcoin ทำทรงเป็น falling wedge ถูกไหมอันนี้เป็น pattern ของการขึ้นต่อนะ ถ้าเกิดว่าดูจากภาพนะครับ จะเห็นเนาะว่าทำเป็นสามเหลี่ยมมาอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีการเบรกขึ้นไปนะครับ พอเบรกเส้นสีเขียวข้างบนตรงนี้ขึ้นไปได้ปุ๊บ มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปสูงกว่าเดิม ไอการขึ้นไปแล้วอ่ะไม่มีปัญหานะ แต่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเนาะว่ามันเกิดแท่งลังเลขึ้นมาแล้วตอนนี้มันกำลังจะปิดแท่ง week แล้วถ้าเกิดว่ามันปิดแท่ง week แล้วลงมาต่ำกว่าเส้นสีเหลืองตรงนี้เกิด falling wedge หลอกนั่นเองนะครับ แล้วร่วงลงมาได้นะ อันนี้เนี่ยอยากให้สังเกตให้ดีๆว่ามันจะเป็น falling wedge จริงหรือ falling wedge หลอกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น falling wedge จริง ก่อนที่จะปิดแท่ง week เนี่ยในวันที่ 23 เนี่ยนะครับ ราคา Bitcoin เนี่ยจะต้องกลับขึ้นมายืนเหนือ 104,500 ให้ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าง่ายๆอยู่แล้วแหละ ในการจะขึ้นแค่ 2-3,000 จุดในวันเดียวเนี่ยมันง่ายๆอยู่แล้ว ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่ายังไม่ปิดแท่งนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปอะไรแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ